การแข่งขันฟุตบอลยามาฮ่าอาเซียนคัพ ยู สิบสาม นะครับที่สนาม
ในปีนี้ครับจะเดินทางไป
เอสซีจี Stadium เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเมื่อวานนะครับในการพบกันระหว่างทีมเจ้าสัวน้อยอัสสัมชัญธนบุรี เอฟ ซี นะครับ ในเสื้อสีแดงกับทีมชลบุรี เอฟ ซี ในเสื้อน้ำเงินนะครับถ้าทีมใดชนะจะได้สิทธิ์เป็นตัวแทนนะครับของประเทศไทยเข้าไปแข่งขันรอบสุดท้ายที่มาเลเซียครับ ครึ่งแรกนะครับนาทีสิบหกเนี่ยอัสสัมธนนะครับนำไปก่อนจากโชคอนันต์สายมาอินนะครับยิงสิบแปดหลาเข้าไป และนาทียี่สิบเจ็ดนะครับ อัสสัมธนก็นำห่างเป็น สองศูนย์ จากโชคอนันต์คนเดิมนะครับ ยิงลงไม่พลาด จบครึ่งแรก ก็นำอยู่ สองศูนย์ นะครับอัสสัมธนนำชลบุรีไป เข้าสู่ครึ่งหลังนะครับนาทีห้าสิบสองชลบุรีนั้นไล่มาเป็น หนึ่งสอง จากการโหม่จ่อของณัฐวุฒิโชติวัฒน์นะครับ แต่อีกหกนาทีต่อมานะครับเป็นทางด้านของ อัสสัมธนนะครับที่ได้ประตูนำห่างอีกครั้งเป็นสามต่อหนึ่งจากการทำประตูของโชคอนันต์สายมาอินนะครับ นี่ครับเน่งๆเลยครับ ก็จบเกมครับอัสสัมธนนั้นเอาชนะไปได้สามต่อหนึ่งคว้าแชมป์สำเร็จพร้อมรับทุนการศึกษากว่า หนึ่งแสน บาทอีกทั้งยังได้สิทธิ์นะครับเป็นตัวแทนจากไทยเข้าไปแข่งขันรอบสุดท้ายที่มาเลเซีย ในขณะที่ชลบุรี เอฟ ซี นั้นรับทุนการศึกษาไป ห้าหมื่น บาทนะครับขณะที่คู่ชิงอันดับสามนะครับระหว่างเชียงรายยูไนเต็ดกับอาร์มี่ยูไนเต็ดนะครับปรากฏว่า เยาวชนจากเชียงรายนะครับยิงได้แม่นยำกว่าเอาชนะจุดโทษไปนะครับสี่ต่อสองรวมประตูทั้งหมดนั้นห้าต่อสามคว้าอันดับสามนะครับพร้อมกับเงินรางวัลไป สามหมื่น บาท